ครับสวัสดีตอนเช้าอีกมื้อนึงนะครับ ตอนนี้ก็มาสวนแปดสิบครับ ดอยอ่างขางครับนะครับ มาเบิ่งดอกไม้เมืองหนาวนะครับ งามๆนะครับ
ตั้งไว้ได้ว่าเขาอยากถ่ายรูป
โอ้
เขาจะได้รูป
นะครับ บรรยากาศงามๆครับ สวนดอกไม้เมืองหนาว ครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเด้อครับว่าเป็นจั่งใดครับ เขาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องบ่าวเสริมอินดี้ครับ สวนแปดสิบบนดอยอ่างขางครับนี่ครับไม้เมืองหนาวครับ งามๆครับ นี่ครับบรรยากาศครับก็สิประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นทะเลหมอก ยามเช้านะครับ บางๆน้อยๆครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วครับเพราะว่าหมอกก็เริ่มจางแล้วครับ ครับกับเบื้องบรรยากาศ งามๆนำกันเด้อครับเดี๋ยวก็สิ หาถ่ายรูปกันครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่องบ่าวเสริมอินดี้ เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ครับขอบคุณครับ